สวัสดีพมพี่น้องกระถิ่เเป็นกระแสยังไงเป็นประเด็นที่อย่างบอเลิกลาก,กับปัญหาที่ตำรวจตบหัวประสาทสน้นพร้อมกันนั้นก็ยังมีคอมเมนต์จากชสาเนต็ตย่างลงลายบบธรรมดาว่าตำรวจบ่ควรมาตบหัวประสาทสน้นในโซเชียลก็าพากันด่ามาย่างฉนั้นวันไวแต่สิ่งที่อย่างข้างค่าใจก็คือภัยผิดภัยถือแล้ววันนี้บุรุษสิ่พาไปจีบไปเจาะคองคอมเมนต์อันสําคัญทั้งสองไฟล์ว่าสรุปแล้วนั้นผู้ใดจะเป็นคนไปคนใดจะเป็นคนยู่เอาถ้าพร้อมแล้วดังนั้นเรามาไปเริ่มกันเลย เริ่มกันที่ประเดน็นแรกโดยชาวเน็ตบอกว่าไอ้คำไพเป็นคนคีดเล่าเมาสุราและแถมยังหากความวุ่นไวายไปทั่วโดยว่ากันว่าเมื่อเล่ามาหาเจ้าหน้าที่เราได้นํามีดผ้ามาฟันโต๊ะตั้งทํางานของเจ้าหน้าที่คือเจ้าหน้าที่ที่ก้าวมานี่บกเกีียวกันกับในคลิปแต่เป็นอีกจุดหนึ่งจากนั้นจึงได้มาโก,กนสถานที่โกดโควิดที่เป็นสถานที่ในคลิปเึ่งผูก้เกีียวได้ขับขี่รถจากแหกด้านตํารวจบุ่เชือกไปมาลายหอกแถมบอ่อให้หมดจากรถก็อย่างบอ่อว่ารถมันหมดโบได้โดยการขึ้นเสียงใส่อารมณ์จนเหตุให เหตุการณ์ดังก้าวจนทังขั้นลงไม้ลงมือในที่สุดนั่นแหละยูดีดีัยที่ไปตีทถ้หากเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือดังที่ก้าวมาก็สมควรที่จะโบกจากบ้านเพื่อเป็นการเตือนสติประเด็นที่สอง ก็คือบุมมีสาวเน็ตคนใดเอามาคอมเมนต์ยังแน่ชัดว่าสิ่งที่สาวเน็ตเอามาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นทีหนึ่งบ่เป็นความจริงมีแต่คอมเมนต์ไปต่างๆหนาว่าสิ่งที่ไอ้ตำรวจเสื้อฟ้ากระทำลงไปนั้นมันเป็นสิ่งที่พี่ชนคอมเมนต์อันโล่งลายของสาวเน็ตก็บอกว่าสิจับเพิ่นเห็นย่าสารติเพิ่นเป็นผู้ที่ทึกทำให้ห่างกกลและเมื่อบุมีเพิ่นครอบครัวของเพิ่นลูกเต้าของเพิ่นสิยู่จังได้เรื่องนั้นบ่ต้องเป็นห่วงเพราะว่ามีสาวเน็ตที่ใจบุญกันย่างลวงลายและพร พ้อจะส้อยเลือ,อครอบครัวของไอ้ตุยเริ่มต้น5้าล้านกิปและยังมีสาวเนตที่ใจบุญอันยางลงลายที่พ้อมจะยื่นมือเข้ามาช่วยเลอือในอยามวิกฤตกับเรื่องหน้าเศร้าแบบนี้ประเทศลาวแสดงให้เห็นลายต่อลลยเธอว่ายังมีสาวเนตที่ใจบุญยางลงลายในประเทศลาวพ้อมจะซอยเลืออยู่เสมอมันเห็นให้แสดงให้เห็นทางการมีน้ำใจของคนลาวว่าคนลาว,ว่าเคยทอดทิ้งกันและหลๆคนกันอย่างเป็นห่วงเป็นใยกับไอ้ตุย้ยผู้ทึกจับส่วนตัวเขาเองคิดว่ามันก็สมควรแล้วที่จะจับไปเพื่อสงบสติอารมณ์ถ้าก็ห้ามันไล่ไป กว่านี้มันก็เกินไปเพราะไอ้เราไปทําให้ห่างกายของผู้ได้เลยมีแต่ใส่อารมณ์ุ่มฝ่ายก็เท่านั้นเองหรือจะมีเพิ่มเป็นข้อหาหนึ่งว่าไอ้ตุ้ยฟ้าฟืนกฎหมายเพราะไปบุเชือกที่ตำรวจเหตุด,ด้านกันเอาไว้เพื่อโตโควิด COVID. อันนี้มึงเขาลองคิดเบิ้งมันก็สมควรแล้วจะโดนจับเพราะเพื่อความปลอดภัยของคนทั้งชาติขอย้ำอีกที่ว่าถ้าหากเรื่องนี้มันคือกันกับประเด็นทีนึ่งมันก็สมควรแล้วจะโดนจับเพราะถ้าไอ้เราไม่ได้เฮ็ดยังเลยแล้วยังมาทึกตบหัวมันก็สมควรที่จะเอาส้นตีนให้ตำรวจคนนั้นจากบ้านแล้วเข้าไปนอนในคุบจึงจะได้มีคดีแบบเต็มตัวนี่คือความคิดส่วนตัวโบเกวกับไพแต่ยังไงไอ้ตำรวจคนนั้นก็ผิดเพราะว่าไปตบหัวเขาทั้งที่เขาบม่ได้มาเฮ็ดยังให้ตนเองเลยจบสำนี่นแล้สิพวคอเอาไลน์ว้าไปไลนสิา ขอขอบใจที่เบิ้งคลิปนี้จนจบเมื่อทานเบิ้งมาฮอดคันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับบอลนกนสิคอ่๙คำววาสะบายดี